อ่ะช่วงนี้เชิญคุณบอยสิริชัยบนเวทีหน่อยสิฮะ โอ้โห เป็นเซอร์ไพรส์ที่เลิศมาก อ่า เสียงปรบมือต้อนรับบอยสิริชัยและแอนอรดี โอ้โห คุณบอย เล่าถึงของขวัญวันเกิดชิ้นนี้หน่อยสิต้องบอกว่าพี่บอยเก็บเป็นเซอร์ไพรส์มาก
โอ้โห ใช่ค่ะ
ประชุมทีมงานคนในห้องนั่งอยู่เกือบ ยี่สิบ คน พี่บอยไม่พูดเรื่องนี้ พอทุกคนออกไปหมดเหลืออยู่ สองสาม คนแล้วพี่บอยค่อยค่อยแอบบอกอ่ะ
จริงๆแล้วหลายคนอาจจะมองว่ามันเป็นของเล็กๆน้อยๆซึ่งผมก็
โอ้โห
ก็รู้สึกเหมือนกันเพราะว่า ให้ไปทุกอย่างแล้ว ให้ชีวิตให้จิตใจให้จิตวิญญาณแล้วก็ให้หมดทุกสิ่งทุกอย่างอันไหนที่ เป็นบอยสิริชัยหรือผู้กันปุริสายทุกอย่างก็คือเป็นของแอนอรดีหรือไม่ใช่ปุริสาย
โอ้ ให้ไปหมดแล้ว
ก็ให้หมดทุกอย่างตั้งแต่เราได้ตัดสินใจแต่งงานกันแล้วก็มีอะไรกันนะครับ
โอ้ย
คุณ มันมันก็เกินไปมีมีอะไรก็คือมีมีทุกอย่างร่วมกัน
แหม
ใช่ครับจริงๆแล้วพวกเรา
โอ้ย
ใส่ชีวิตแบบ คือกันแห้งก็คือ หลายคนอาจจะมองผ่านโซเชียลว่า ใส่ชีวิตในบางมุมอาจสิเบิงคือจังหรูหราบางมุมอาจสิเบิงคือจัง เอ่อ เฟอร์ประมาณนี้แต่ชีวิตของบอยกับแอนคือกันเลยคืออยู่จังใดก็ได้แต่บางภาพบางมุมมันเป็นแค่ภาพและมันเป็นแค่บางสถานการณ์พวกเขาสองคนเนี่ย อันนี้ต้องประทานโทษว่า สู่มันในลักษณะเดียวกัน เป็นลูกกำพร้า แล้วก็เป็นคนที่เป็นผู้นำเป็นคนที่ห่วงคนอื่นหลายกว่าเจ้าของ ในมือนั้นที่พวกเขาได้จับมือแล้วก็ เดินมานำกันได้ก็เพราะ ศีล ที่เสมอกันหรือว่าหลายคนอาจจะมองว่าเป็นศีลเสมอกันนะครับ บอยกับแอนบ่ได้ต้องการอหย่างเลยต่อไปนี้ก็อยากขอ อยากให้ <laughs> อยาก อยาก ก็บ่รู้ว่าเขามีหยังในใจบ่ หรือมีสิ่งที่เขาฝันที่ยังบ่ทันได้ไปฮอด มีสิ่งที่เขาอยากได้อยากเป็น อันนี้ผมก็อาจสิรู้บ่หมด แต่ก็อยากบอกหมองนี้ว่า ก็พร้อมที่สิ support แล้วก็เฮ็ดให้มันดีที่สุดเท่ากับแฮงของผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งที่มี
โอ้พี่แอนอยาก